สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาแนะนำหนังสือที่น่าสนใจ2เล่ม เรื่องแรกอุทัยเทวี
เรื่องที่สองรับมือภัยแล้งค่ะ
ที่จะนำเสนอวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องอุทัยเทวี เป็นนิทานพื้นบ้านของไทยค่ะ แต่งขึ้นโดยนานกฮูกนะคะ ผลิตที่บริษัทแฮปปี้คิดกรุงเทพมหานคร ในปีพ.ศ. 2547 ค่ะ
โดยในเรื่องย่อนะคะ อุทัยเทวีเป็นธิดาของรุกขเทวดาและนางนาค นางพลัดอาศัยมาอยู่บนโลกมนุษย์ นางจึงปกป้องตัวเองด้วยการไปอยู่ในร่างคางคกค่ะ ต่อมาตากับยายมาพบ นางจึงไปขออาศัยอยู่ด้วย นางจึงช่วยเหลือตอบแทนตากับยาย โดยการช่วยเหลืองานบ้านค่ะ
และเมื่ออุทัยเทวีนะคะ โตขึ้นเป็นสาวสวยนะคะ เจ้าสุทธราชกุมารนะคะ ก็ได้มาพบนางและขอให้พ่อนะคะ ไปสู่ขอตากับยายของนางนะคะ โดยตากับยายนะคะ ก็จึงบอกให้พระราชาสร้างสะพานทองนะคะ จากปราสาทมาที่บ้านของตากับยาย พระราชาจึงโกรธมาก จึงสั่งให้ตากับยายนะคะ สร้างปราสาทให้เสร็จภายใน 7 วันนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ นางอุทัยเทวีนะคะ ก็เลยได้เนรมิตปราสาทขึ้นมา ส่วนเจ้าชายนะคะ ก็ได้ขอพรจากเทวดาว่าให้มีสะพานทองปรากฏขึ้นนะคะ ทุกอย่างก็เลยจบอย่าง happy ending ค่ะ โดยข้อคิดของนิทานเรื่องนี้นะคะ ก็คือคิดดีทำดีย่อมมีผู้คนที่รักเราอยู่รอบข้างเราค่ะ
แล้วก็ใช้สติก่อนลงมือทำอะไรค่ะ
โดยหนังสือเล่มนี้นะคะ สามารถหาอ่านได้ที่อินเทอร์เน็ต หรือแม้แต่ห้องสมุดโรงเรียนต่างๆค่ะ
วันนี้เราจะมาแนะนำหนังสือเล่มที่2รับมือภัยแล้ง เป็นหนังสือที่ช่วยให้เราเตรียมการรับมือภัยแล้งได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
โดยชื่อผู้แต่งคือนายสุรพงษ์ มั่นมโน พิมพ์ครั้งที่สองในปี พ.ศ. 2558 ค่ะ
เนื้อหาหลักๆของเล่มนี้นะคะ ก็จะมีสาเหตุของการเกิดภัยแล้ง ผลกระทบ วิธีการเตรียมการรับมือกับภัยแล้ง และ 5 โรคที่ควรระวังที่แฝงมาในฤดูภัยแล้งค่ะ
โดยสาเหตุการเกิดภัยแล้งนะคะ มีทั้งเกิดขึ้นโดยธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้น เช่น การเกิดฝนตกน้อยเกินไป พืชพันธุ์ถูกทำลาย ผลกระทบมีทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม การเตรียมการรับมือภัยแล้งนะคะ เช่น การขุดบ่อบาดาล วางแผนการใช้น้ำ ฟังคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา การนำน้ำมาใช้หมุนเวียน
5 โรคที่ควรระวังเกี่ยวกับภัยแล้งนะคะ โรคอุจจาระรั่วเฉียบพลัน โรคบิด โรคอาหารเป็นพิษ โรคไข้ไทรอยด์ โรคอหิวาตกะโรค ถ้าทุกคนสนใจอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ สามารถหาอ่านได้ที่ห้องสมุดโรงเรียนวัดไร่ขิงวิทยาค่ะ เพราะเป็นหนังสือเตรียมการรับมือภัยแล้งที่ช่วยให้เรารับมือภัยแล้งได้อย่างมีประสิทธิภาพในอนาคตค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ